คุณเคยฝันอยากมีเพลงเป็นของตัวเองไหมคะ <coughs> สำหรับใครที่ชอบแต่งเพลง แล้วอยากร้องเพลงเอง อยากมีเพลงเป็นของตัวเองเนี่ยนะคะ สร้างเสียงดนตรีเพื่อที่จะประกอบเสียงร้องของเราได้ ด้วย เอ ไอ ที่ชื่อว่า Suno ค่ะ เดี๋ยววันนี้หวานมาเล่าให้ฟังนะคะ ให้คุณทำการอัปโหลดเสียงร้องของคุณขึ้นไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราสามารถที่จะตัดเสียงร้องเฉพาะช่วงที่เราต้องการได้นะคะ เราก็กด save ได้เลยค่ะ กดที่ cover แล้วก็กด continue ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เสียงของเราจะมาโชว์อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เราสามารถที่จะใส่สไตล์เพลงที่เราต้องการ ให้เขาสร้างดนตรีตามสไตล์ที่เราต้องการ เพื่อประกอบกับเสียงร้องของเราได้เลยค่ะอารอบนี้หวานอยากได้ดนตรีแบบป๊อปนะคะ หวานพิมพ์ป๊อปลงไปแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกด remix กันดูก่อนเลยนะคะ และเพลงที่ได้ก็คือเพลงนี้ค่ะ
ฉันจะไปกินไก่ เค เอฟ ซี ฉันจะไป